โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mister Q G Channel แล้วก็
ครับดันเต้นะฮะผม
วันนี้
โอ้หัว
ทีนี้เรา
เรามาอยู่ในเกม
ไข่
จะครับ
พีบีนะฮะ
ครับ
จี
ก็ ซึ่งผมเคยบอกแล้วเนาะว่าผมไม่เล่นเกมออนไลน์หรือเกมอะไรเด็ดขาดที่เป็นเกมแนวยิงนะ แต่วันนี้มาเล่นกับ เพื่อนสองคนสักหน่อยนะ ก็นั่นแหละดันเต้ฮิลกับนั่นแหละ
ครับ
โอ้หัวไข่ครับสวัสดี
โอ้
อันที่จริงผมก็ไม่เล่นนะ
เอาทีมฝั่งตรงข้ามรายงานตัว
ดีค่ะ
ครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากวิบัติจะเรียก
เงียบกันหมดเลยเว้ย
ดีค่ะ
ดีค่ะหนูเป็นไก่ค่ะหนูชื่อไก่
<laughs>
ไก่
บอกเลยว่า
เฮ้ยมีคนหนึ่งไม่บอกตัวตนอ่ะ
ไม่บอกตัวตน
สองสอง
อยากอยู่แดง
ขาด
อือฮึ
อะดง
อะโด
คนที่พิมพ์ว่าอยากอยู่แดงเขาเป็นเกย์นะ
โอเคโอเคโอเคไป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 
โอเคฮะงั้นมาเริ่มเกมกันเลยฮะจะได้รู้กันว่า
อ่ะกดครับกดกด
ฝีมือเรากากขนาดไหน
ดูดิสามลุมสี่เลยนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรามาโชว์
อ่า
ต่อให้เลยนะเนี่ย
กากกันนะครับ โอเคกด
โอเคนะฮะ
โอ้ไม่อยากจะลุม
กำลังเริ่มเกมครับ
โอ้ด่านนี้ส
จริง
โอ้
ไนโอเคซื้อมาพอดีเลย
ย อ้อย
ไม่อยากบอกว่าด่านนี้เป็นจุดตายที่แบบ
อ้อยด่านนี้อ้อย
โอ้ย ที่ขอบนนะกันนะ
ๆไม่อยากจะลุมจริงๆบอกเลย
อ้อย อ้อยด่านนี้อ่ะ
ก็ไม่อยากจะลงอะ
อ๋อยตั้งสีไฟแป๊บอ๋อย
สามคน
จะบ้าหรือตัวเธอจะตั้งตีไฟทำ
ครับ โอเคนะฮะ
มะเขือปอแปะอะไร
ตอนนี้มิสวะเคียวจิแยกทางกันนะฮะเขาเดินไป
อ้าวเกมนี้วิ่งไม่ได้เหรอเอา
วิ่ง
โอ้
วิ่งไม่ได้
ได้จัง ไอ้อ้ำ
ไร
ไอ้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 
โอ้ โอ้อ้าว
ใครโดนยิงตาย
ชิบหายปืนอะไรวะเนี่ย
เขายิงกันหมดแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หรือชี่
นึกว่าเราหลุด
ว้ายชิบหายเยอะ
ไม่
อ้าว
ตอนนี้นะครับคุณดันเต้ฮิวบุกไปแล้วครับกับคุณมิสวะเคียวจินะครับ เขาจะทำไงครับเขาปาระเบิด
ระวัง
นี่แน
เข้าไปครับเข้าไปยิง
่โอ้ย นี
โอ้ยตาย
โอ้โห่เขาโดนสวนกลับครับ
ไอ้ตอนนี้
เรากระตุกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยใครยิง
เมฆหลัง
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนวะ
โอ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย
ก็เกิดมา
อย่า
ทำไมเราไม่มีผลงานอะไรเลยอะ
เราเอาไปเรามาโชว์กากกันเนี่ย
นั่นสิ
นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรากระตุกอ่ะ
นะฮะตอนนี้
มิสวะเคียวจิทำอะไรเล่นเล่นเล่นลูกซองนะครับมิสวะเคียวจิ
โอ้โห
โดนโดนไปแล้วหนึ่งดอก
มิสวะเคียวจิได้ไปแล้วนะครับขึ้นหวัน
นะครับตอนนี้คือว่า
ทำไมคน ทำไมคนชื่อพลอยปิงเพชร
ใครวะใครโดน
โอ๊ย
ใครโดน
ใครแย่งคิวเนี่ยครับ
ดี
แป๊บนึงกระสุนหมด
เนี่ย หัวไข่หัวไข่กันดีฮะ
headshot ไปสามครับ เมื่อกี้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แต่รู้สึกแหลก
ติด ติดนิสัยมาจากเอาโอ้โห
มิสวะโดนเก็บ
โอ้โหเดี๋ยวกี่คนวะ
โอ้โห
โอ้โห
นิวบอร์นด้วยว่ะนิวบอร์นว่ะ
มาแต่มิสวะเลย เราก็โดนเก็บ
กี่คนวะเนี่ยไอ้ไอ้เดี๋ยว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  ปุ้ง <laughs> ยิงได้ครับโอ้ย
โอ้โห
เก็บอีกหนึ่งครับ
โอ้ เอ้ยอยู่อยู่ตรงนั้นทำอะไรวะ
โอ้
ไม่น่าติดนิสัยเคาน์เตอร์มาเลย
ไม่พลาด
โอ้ย
เออหลับ
โอ้ยมาจากไหน ไอ้ไอ้ที่บ้านไอ้
อะไรล่ะ
เจ็บไหมฮะ อุ้ยชิบหายระเบิด
เอาละครับ
ไปไปไป
กันใหญ่เลยครับโอ้ย
ไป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 
โอ้โห
เอ้ยยังไม่ได้ทำผลงานอะไรเลย
เหมือนตอนนี้ ตอนนี้เรายังคิวไม่ได้เลย <laughs> ผมยังคิวไม่ได้สักตัว
โอ้ดันเต้ฮิวคิวไม่ได้นะครับตอน
บอก
ไปไปไ
นี้
บอกเลยคนคนที่เล่นเคาน์เตอร์แล้วมาเล่นเกมนี้มันคนละเรื่องกันเลย
ป
ปกติเคาน์เตอร์มันต้องยิงขาแล้วมันจะเด้งไปหัวไอ้นี่มันคือตัวเป็นตัว
โอ้โหข้างเลยเหรอ
ยืนอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นจริงอ่ะ
ไม่ ไม่เห็น
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวอยู่
ไหนไหนไหน
นึงนะ
อยู่อยู่กันกี่คนวะเนี่ย
ไหนไหนใครมันบอกว่าอยากจะเล่นมีดอ่ะไหนไหน
แป๊บนึงนะ ไปโดกระสุนมาแป๊บ
มิ มิสวะโดนสไนเป่าไปแล้ว หลับเลย
อย่าอย่า
สไนเอาแฟดไป
อย่าอย่าอย่า
นั่นแหละโอ้โหสไน
ไม่มีเหรอวะ
อ๋อมี
โอ้ยสไนโดนไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทุกคนทำไมทุกค้นรู้สึก
เย แล้วก็สวยงามมากทุกคน
เพื่อ
นั่นแหละดันเต้ฮิวพี่ตีโอ้ยโอ้ยลืม
ใครจะผ่าน
โอ้ อยู่ข้างบนเหรอวะ
เอากลับไป
อ่
เฮ้ยเดี๋ยว
นะครับ
า
เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำร้าย
โอ้
เดี๋ยวทำไมเกมนี้มันระเบิดไปขว้างต่ำจังเลยวะ
นะ
ไอ
วางต่ำไปไหนเฮ้ยใครพาเปิดใส่ตีนวะ ไอ้เดี๋ยวอะไร
นะครับผมสามตัวนะฮะ double kill นะ
Headshot.
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ยมันต่ำมันต่ำจริงๆพี่ตีเพราะว่าปกติอะเกมเคาน์เตอร์มันสูงกว่านี้อีก
ไปไปไป
เฮ้ยเมฆบน
เอ้ยไม่พี่ตีพี่พี่แพน
ก็ไม่ได้อยากทำอะไรมากครับ
Chain headshot.
อ๋อ
สวัสดีพี่บอล
ไอ้เมฆเก็บบนให้หน่อยมันลงไปแล้วเมฆ
Triple kill.
เออ
โอ้โห
พี่แพนนิสัยเสีย
อ้าว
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 งั้น
นี่
วิศวะเกียว
เจออีก
นี่นี่คนนี่คนนะครับ
Chain killer.
อ๋อ
นี่คนที่อยู่ในทีมนะครับชื่อพลอยนะครับโอ้ยโอ้ยพลอยพลอย
แต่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  แต่
พลอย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 
เหมือนเราเป็นตัวแจกกันไม่รู้อ่ะแม่ง
พี่บอลระวังนะ
โอเค
โอ้ยยิบ
<laughs> เยี่ยมทิปดี
ใส่คิดผิดนะเนี่ยเอาลูกซองมาเล่นเนี่ย
อืม เราสู้ไม่ได้นะฮะเราใช้สไนธรรมดานะ
น้อยถอยหน่อย
อ่ะ
นะครับตอนนี้ดันเต้ฮิวใช้สไนนะครับส่วนส่วนมิสวะเคียวอิจิใช้ปืนอะไรครับ
แต่อันนี้มันเหมาะกับสไน
ลูกซองตอนนี้เปลี่ยนเป็นปืน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสไนสไนเห็นนะเห็นนะมือสไนเห็นนะโอ้ย
โอ้ไอเมฆแย่ง
สไนดีกว่า
โอ้โหสไนว่ะ
ถ้าทางอย่างนี้สไนได้เปรียบ
ใช่ใช่เราเสียเปรียบที่เอาด่านนี้มา
ไปไปไปเลยไปเลย
เราไม่ถนัด snipe อะถนัดบุกอะ
ก็บุกไปสิ ดูอย่างพี่เนี่ยพี่ก็บุกเนี่ย
เออ
บุกแล้วโดน
โอ้ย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 
เอาไหม
ตกตก
นี่ยิงนักเหรอสไนอ่ะฮะ
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แพ้ ได
เอาเข้า
้ ลอยข้างบนเลยนะ
แหมเราไม่เราไม่เหมาะกับการบุกเลยฮะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มาจากไหนวะ
อ้าว โทษ
สไนข้างบนเฮ้ยไม่ได้หรอกต้องไปด้านล่างอ้ำใช้ปืนอะไรเอ่ย
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ไหนคุณมิสวะเคียวจิใช้ปืนอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลยบุกบุก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเอาสไนมาคุณคิดได้ไง
โอ้ เอาไม่เคยได้ยินเหรอ
ไอ้อัพ
snipe บุกอะขนาดเคาน์เตอร์ยังบุกมาแล้วจริงๆ
โอเคโอเคเอาเอาที่เอาที่สบายใจอ้ำ
เอาที่บุกก็ได้เอาที่บุกก็ได้เอาดิ
โอ้ย เห็นทีเราก็ต้องบุกบ้างแล้วมั้ง
โอ้ยยิงโดนได้ไง อ๋อยิงอยาก
แหมจะสู้ได้ไงเนาะ
พี่ตีพี่ตีพี่ตีพี่แพนถ้าแน่จริงนี่เอานี่บุกเลยดิ
ฮะ
เอาไหน จะบ้าเหรอเอามีดบุก
อ๋อ
เอาบ่มีดเหรอมีดเหรอ
โอ้ยไม่โดนไม่ตายด้วยนะ
มีดเราไม่สู้เขา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีด
เฮ้ยทำไมเปิดที่แทนนั้นหลายครั้งแล้วเนี่ย
อะไรอ๋อ
แต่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 แต
เราไม่ไหวแล้วนะครับ
่
ตอนนี้เราจะไม่เสียดายตังค์ละ
โอ้
มา
ยิงกาดเลยครับ
โอ้โหดูดิ เป็นไงสุดยอดอย่างที่เคยบอกนะมิโซเคียวจิกาก เอฟ พี เอส ขนาดไหนค่าหนึ่งตายยี่สิบเป็นไงเฮ้ยตลาด
โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชม ยิงไม่โดน ไอ้เอ้ย ระวังข้างบนระวังข้างบนข้างบนสอง
โอ้โห แม่
ใครวะ นี่ใครยิงวะ
กิน เหมือนโดนกินไก่เต็มๆตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวไปยิง
นี่ใครใครเมื่อกี้ใคร
โอ้ย ยิงมาจากไหน
ได้เสียงได้เสียงตีนแถวนี้ เดี๋ยวเราหูฟาด
เฮ้ยเห็นไอ้แพนแล้วเห็นไอ้แพนแล้วรอก่อนแพน
สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
เอาไม่ใช่แพนนี่หว่า
เอ้าลืมเก็บปืนอีกเออ
โอ้ยตายตาย
อ๋อ
ครับ นี่มือสไนมือสไนเก็บเรียบครับ
ขอโทษ
นะ
นี่มือสไนเก็บเรียบครับตอนนี้
นะ
โอ้ยสไนเขาแรงกว่าครับแล้วตรงกว่า
ใช่ นั่นแหละมันเลยเป็นจุดด้อยจุด
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เออเออเออ
เฮ้ย
ใครยิงวะ แหม
โอ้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  เฮ้ยล่วง
อะไรบอย
มันมีร่วงด้วยเหรอวะ
มีสิ
เดี๋ยวเหอะพี่แพนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
นี่เอ้าพี่บอลไม่ตาย
โอ้ยสาหัสสาหัสเว้ย
อ้ำบุกเลยอ้ำอะไรอ้ำเดี๋ยวพี่บุกด้วยรอแป๊บ
อ้อ
นั่นแหละพี่ตีพี่ตีสนับสนุนหลัง
อ้ำจะไปจะไป
ใครก็ได้ถืออะไรเป็นจุดจมให้สักสามตัวหน่อย
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มาไง
อุ้ยอุ้ย
ระยะเผาไข่
ระยะเผาขน เมื่อกี้เห็น
ตายด้วยนะ
แวบๆมาเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆมาเลย โอ้ย จะควงหาพ่องเหรอ
มาแล้วค่ะ
ทำไมไม่ตาย
ไม่โดนด้วยนะ
พี่แพนไม่เห็นเหรอพี่แพนอยู่ข้างบนคนหนึ่งอะ
โอ้ย
ขอ ขอเรียกร้องหน่อยเมื่อกี้ใครยิงเรา
เฮชอ
โอ้ยหลบหลบ
โอ้ยเฮ้ยไอพี่บัน
ระวัง ระวัง ระวังระวัง
อ่ะคุณมิสวะ
ตายหมดเลยเหรอ
เหมือนเล่นวิ่งเล่น
ตายข้างหน้าผมเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเล่นวิ่งเล่นจับกัน
ไหน
โอ้โห
ไอ้มือ
ทำไมเขา
ไอ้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 บอย ใครโดนระเบิด
อู้
เดี๋ยวแลกแลกกันฆ่าเหรอเมื่อกี้
แลกกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตีพี่ตีทำอะไรพี่ตี
นี่แหละ
อ่ะไอ้อ้ำกู นั่นแหละ
โอ้โหกลางหัวเลยเอาไปดู headshot ดีกว่า
โดน headshot กลางหัวเลยอ้ำ
กลางหัวเลยค่ะ
โอ้ มัน
รอมานาน
กลาง
รอบข้างจังเว้ย
แล้ว
อะไรนักหนาว เต็มไปหมดเลย
กูระเบิดเต็มหลัง เออ
เยอะแยะจังเลยเว้ย
ไม่อยากจะบอกนี่ฉายากรเนี่ยตายร้อยศพเนี่ย
โอเคยิงนักหนาไอ้ทนาย
โอ้ย เดี๋ยวรอข้างบนเลยนะแพนเดี๋ยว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 
โอ้โห แอะ
หลบหลบ
อะไรเหรอจ๊ะ
เออ
โดนสไนอ่ะ
จะมี
ทำไมไม่เล่นโหมดสไนเนาะ
เจ๊เอ๋
ใครอยู่ที่โลอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
จะเอ๋
ข้างบนหมดเลยเหรอ
โอ้ย
อุตส่าห์แอบ
ไม่เดี๋ยวกี่คน
หาเจอด้วย
กี่คนเข้ามาหาเนี่ยโอ้โหสองโอเค
สอง
นึกว่าสาม
โอ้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 
นั่นแหละ ไหนมือสไน
เอาไว้มือหนึ่งมือหนึ่งเราไปแล้ว
โอ้โหกลางหัวอีกแล้ว
นี่ใครยิงวะโอ้จากข้างบนเหรอ
พี่บอลเหลือเอาไว้ให้มั่งเหอะ
โอ้ย
โอเคได้ได้ได้ ยิงเพลินไปหน่อย
ยิงเพลินไปหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเถอะพี่บอลเดี๋ยวเถอะ เคลียร์มือสไนตรงกลางให้ที เราจะทำการบุกเขากันแล้ว
เดี๋ยว
ไม่โดนเลยสักนัดอะ
โอ้ย นั่นแหละ
ก็ถนัดแต่เคาน์เตอร์อะ
วิศวะเอลจีขนาดเคาน์เตอร์โอเค
โอ้ย
ก็คิดว่าเล่นเกมเคาน์เตอร์ดิ
ใช่
โอ้โหเคาน์เตอร์มัน
ใช่
เอ้ย
ต้องยิงขา
คิดว่าเล่นเคาน์เตอร์
เอาไปจัดการ
เคาน์เตอร์มันต้องยิงขามันถึงจะแบบ
ก็ยิงขาไปสิ
โอ้โหยิงขามันไม่ตายครับ
บอมไม่ได้ขี้เหร่
โอ้ยเอ็กเซใครเนี่ย
โอ้
นิสัยไม่ดีเลยเฟ
โอ้ย
อะไรอ่ะปอยอะไรอ่ะ
จ้าเอ
พี่แพนนิสัย
อะไรไม่เกี่ยว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มานี่เลยพี่แพนมานี่
นะมีการล้างแค้นเกิดขึ้น
โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้ยโอ้ยผมไม่สู้เขาผมไม่สู้เขา
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำไมเขาไม่ตาย
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้อ๋อโอเคกระสุนพี่ตีซอดไปนี่
อุ้ย
อืม โดนไหมเมื่อกี้นี้
อ้ำ อ้ำความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เลือดเหลือสิบเอ็ด
ไม่โดนด้วยใช่ไหม
ความรู้สึกว่า
ไม่โดนเหรอเหมือนปืนจะลั่นไปแล้วนะเมื่อกี้นี้
โอ้ย
ความรู้สึกว่าเออกูต้องเล็งตรงไหนเพราะปกติเล็งแต่ขาถึงจะถึงจะโดน
เล็งเล็งตัวเล็งตัวกับระหว่างหัว
เพราะ
เล็งตัวกับแถวหัว
เพราะปกติเพราะปกติเกมที่ผมเล่นอ่ะมันเล็งขา
อืม อ้อสไนและ
หัวไง มันโคตรดีดอ่ะ
สไนลองตัวดีๆนะ
จ้ะ
ว้า <laughs> เต็มหน้าเลย
อุ้ยแปด แปดแปด อุ้ยตกใจ โอ้โหลุมโอ้โห
ปาแฟดโดนวิศวะ
ตกใจไอ้เหี้ยใครวะ มันจะปาทำไม
โอ้ยไอแพนเกือบตายแล้วยิงโดนเสา
โอ้โห
โอ้ยไม่ตายอะไรเนี่ย
ใครก็ได้ค่าสไนนี่
ใครก็ได้ยิงสไนให้หน่อยพี่ตี
<laughs> ขายแล้ว
เปิดโหมดโนคลิป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยระเบิดระเบิด
แปะ
เปิดโหมดโนคลิป <laughs> มันไม่ใช่แกรี่มอสอะไรอย่างงี้
ใครมันบอกใครมันบอกว่าเคาน์เตอร์แม่งไม่แตกต่างกับกับพีบี
ไม่ไม่เขา
ไม่แตกต่างกันเลย
เขาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ปืนมันจะดีดกว่า
เคาน์เตอร์มันได้มันได้อารมณ์กว่า
เฮ้ย
จงจำไว้เคาน์เตอร์ปืนจะดีดกว่าพีบี
ปอยระวัง
นั่นแหละหลับคาหน้า
ใช่
เลย โอ้ย โอ้ยอุตส่าห์ไปอย่างสวย อะไรเนี่ย
ไปยังสวยตายยังหมา
อ๋อโอเค
โอ้โหขนาดหลบหลังออกแล้วยังโดนเลย
พ่อ
ทีหลังว่าอย่าหลบหลังกล่อง
โอเคให้หลบหลังพี่แทนเนาะโอเค
เออนั่นแหละ
โอ้ย
พี่แพนอีกแล้วเหรอ
ถ้าถ้างั้น ถ้า
อะไรแพน
ถ้างั้นอย่ายิงนะ
อ้ำเอามันอ้ำ
ถ้าหลบหลังพี่แพน
พี่แพนบ่อยบ่อย
นั่นแหละ
อะชีวิตจะดี
อ้ำฆ่าเลย
ถ้างั้น ถ้างั้นอย่ายิงนะเดี๋ยวหลบหลังพี่แพนแป๊บพี่แพนมาให้มันหลบดิ
อ่ะให้
โอ้โหแล้ว
นี่ แทง โอ้ย เอาโอ้ยบิน
อ้าวพี่แพนปรับ
ไว้
ได้
เป็นร้อยหกสิบหรอ
ไว้ไว้ไว้
โอ้อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ย
โอ้ขาหัก
รู้สึกรู้สึกพี่ตีจะอยู่แต่ฐานเลยนะไม่ค่อยบุกเลย
โอ้กู sniper ไง
เอาปืนกลมาบุกให้ดูหน่อยสิพี่ตี
ระเบิดหมวกหลุดแล้ว
มันมีมันมีวิธีการระยะไม่ในเกมเนี่ย
โอ้ยปอย อะไรอ่ะ
ระเบิดนะระเบิดนะระเบิดระเบิด
จะว่ายังตามไม่ทันนะเนี่ย
จะเอง อู
โอ้มีดฟัน
มีคุกคีด้วยนะมีคุกคีด้วย
โอ้
โอ้ เอา
มันแหลกแหลกแหลกกำ
ใช่แหลก
ตอนจริง เอาเรามาวิ่งวิ่งด้วยกันนะแฮมทาโร่
โอ้โห
โอ้เยอะ
ยิงซอดกลางไม่โดนใครเลย
อ่ะเดี๋ยวเรียกสไนมาให้ก็ได้อ่ะ
เออพี่บอลเล่นสไนป์บ้าง อ้าวลองใช้ปืนกลบ้างสิ
อะไรนะ
โอ้ย เล่นเล่นปืนกลบ้างดิอ้าว อยากเห็นนะอยากเห็น
ปืนกลเหรอ
ให้ไปเล่นเป็นคน
ปืนกลเบาหรือหนัก ปืนจู่โจมดีกว่าเราเป็นส่วนจู่โจม กูละเครียด
โอ้ไม่ตาย
สไนไม้ก็ได้
ฆ่าเขาเร็วฆ่า ฆ่าทิ้งหมดเร็ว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 
โอ้โห
ตี
ใจเย็นสิ อย่ามาอย่ามาเร่งดิ
ใคร พอจะมี
อะไรของอะไรของมึง
พอ พอจะมี เอ ดับเบิลยู พี ให้นิดหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
มี เอ ดับเบิลยูพีให้ไหมเนี่ยไม่
โอ้ย
อะไรแพน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นไปไหลด้านบนหนุกดีไหมฮะ โอ้มิสวะคิวจิใช้ปืนกลนะครับโอ้โห
อ๋อ โดนเคสองโดนเคทูยิง
ใช้เควันนะครับ โอ้ยโอ้ยบินได้ เฮ้ยเอ้าทำไมตกลงไปไปคาตรงไปข้างวะ
อุ้ยชิบหาย
บุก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 
จัดการหน่อยเดี๋ยว
อุ้ยหมดแล้ว
บายบายอ้ำ
แต่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน หลังหลัง
โอเคเห็นแล้วหลัง
ยังไม่ได้ข้ามไปจากติดเลย
เห็น เห็นตอนตายดิ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ยจอด
นั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย
เอาปืนตับมาเล่นคิดได้ไงเนี่ย
สี่สิบ
อืม อุ้ย เปลี่ยนเป็นกลกลเบาบ้างดีกว่าโอเค
ไอเจแพ็กนี่นะ เดี๋ยวเตอะไอเจแพ็ก
ใคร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 โดดตึก
โอ้โหดูดิ
พลอยไง
คิวแปดตายห้าสี่ไอ้
อ่ะอ่ะ
แรง
นี่ก็ยิงจังเลย
อ๋อ
ฮะ
ใครไปไหนเอ้า
เต็มหัว
โอ้อ้ำโดนยิงหัวอะไรอ่ะใครทำน้องใครทำน้องข้า
จะไปรู้ไหม
ใครทำน้องข้า
ไม่รู้ดิ ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนแปดโอ้ย ยิงไม่โดนใครเลย
ระเบิด โยนระเบิดแฟลชใส่ตัวเองเหรอเฮ้ย
วิ่งไปโดน
ผมนี่สาดกระสุนเลยครับ
อาจจะเห็นอะไรแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้แคน
โอ้โห
ปาปาระเบิดแล้วติด
โอ้โหเต็มหัวเลยหัวเลย
แล้วติดแล้วติดระเบิดแล้วเด้งหาตัวเอง อะไรวะเนี่ย
เด้งหาตัวเอง ควายดีๆนี่เอง
อุ้ยเวรแท้
เอา
แต่ว่ามันไม่ โอ้โหระเบิด
อ๋อ
นี่เห็นช็อตสามครับท่านผู้ชมเอ้า
ด้านบนด้านบน
มาจากไหนวะเนี่ย
มาจากข้างบน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้ตัวนี้เจอ
โอ้ยอุ้ยเมื่อกี้ออกมาสาม
เกือบแล้ว
ตายแล้วเจ็ดห้าด้วยเว้ย
ถ้าลั่นช้าไปนิดเดียว
เมื่อกี้ มาสองสามคน
อุ้ยพี่บอลอุตส่าห์จะได้คิวพออยู่ละ
อะไรแฟนอะไร อย่าวิ่งผ่านกล้องพี่
โอ้ยระเบิดขับหาตัวเอง ควายดี
ไอ้อ้าม
ๆอะไรเหรอ
โอ้โหไอ้สไน
จะบอกแล้วไม่เคยเล่นพีบี
ทำไม
นะ
ใคร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเล่นอยู่ข้างบนแล้วกัน
โอ้ยกี่คน
ไอ้มาสี่คนสี่คน
พี่ตีต้องเอาปืนกลมาฝึกดิ
อ่ะแล้วกลับมาที่เดิม
อ้ามเอ้ย
การระเบิดเกมนี้มันโยนใกล้อะ โยนโคตรสั้นเลย โอ้ตอนนี้พี่ตีนะกลายเป็น เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
แคทเงียบเกมมิ่งนะ
อ๋อโอเค อุ้ยคาสไนคาสไนคาสไนเขาอยู่กลางกัน
จะฆ่ากูนะดิ
โอ๊ยระเบิด
<laughs> ติดด้วยเว้ย ไปแล้วเขาโดนแฟนกัน ปืนเขาแรงกว่า
โอ้โห ตัดคลิปแป๊บนึง
อู้
ให้ตายเถอะ
อ้ำอ้ำอ้ำรออยู่ฐานอ้ำ
พับจอยไปนึง
เอาทำไร
โอเคกลับมากันต่ออีกรอบนึงฮะ
อ้ำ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 
ที่ใครโดนยิงวะ
อ้ำอ้ำมานี่อ้ำอ้ำมานี่อ้ำมา
อะไรอะไรอะไร
มาหากดจีกดจี กดจีเออ
พักคิดก่อน
กด B กด B อ้ำกด B กด B เออ
อู้
เฮ้ย คอยคอย
เรียบร้อย
โอ้ยระเบิดไฟไม่โดนหรอก
โอ้ภาพลื่นขนาดเลย
อู้
เป็นไงอ้ำปืน
เหลือสี่นัด
เออกด B กลับ B กลับกด B กลับ กด B ให้เหลืออันเดียวพอเออ โอ้ยคอย เย้
โอ้โหเสร็จหมดเลยอ่ะ
คิวสอง
ใจเย็น
โอ้โห ใจอ่อน
โอ้โหสไนเป่ารอเลย
ยืนรออยู่
โอ้
หลับไปคน
แบบนี้เขาเรียกใจละเปอ
อะไรอะไร
โอ้โห
อุ้ยระเบิด
อู้
เออนั่นแหละพี่ตีเอาปืนกลมาบุกเลยโอ้ย
ต่างคนต่างสลบ
ติดมือสไนนี่นะ
<laughs> อะไรเนี่ย
อืม
หาย
โอ้โห
อืม ปืนสอง
โอ้โหตะไน
เฮ้ยเมื่อกี้ฟุก โอ้ย
ใครโดนปืน โอ้ยไอพี่บอล โอ้ยเอามีดปาใส่ผมเฉยเลย
โอ้ย
อื้อ ไม่สอยวะ
เอ้าได้ช่วย
โดนมีสอยวะแม่
หกตัวสุดท้ายหกตัวสุดท้าย
โอ้ย โอ้ยเราแพ้เราแพ้แน่เลย
โอ้ยแพ้อยู่แล้วจะมา
ฆ่าเขาฆ่าเขายิงยิงไม่ตียิง
ใจเย็น
อะไรของคุณ
ก็
โอ้ยอยู่กันกี่คนเนี่ย
เฮดช็อต
โอ๊ย
เฮ้ยใคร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 ตัวสุดท้ายใครตัวสุดท้าย
อยู่ฐานไว้อยู่ฐานอยู่ฐานอยู่ฐาน
พี่ขอตัวสุดท้ายดิ
อยู่ฐานไว้อยู่ฐานไว้อยู่ฐานไว้ใจเขา ใจเขาฆ่าได้
อุ้ยไม่โดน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 เลย
โอ้โห
อยู่ฐานไว้อยู่ฐานไว้อยู่ฐานไว้
เขาเรียกว่าตอนใกล้ตายเขาจะเก่งขึ้น
อยู่ฐานไว้อยู่ฐานไว้ อยู่ฐานพี่ตีขึ้นบนพี่ตีขึ้นบน
วิ่งแล้วกู
ขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ยใครตัวสุดท้าย
เฮ้ยตัวสุดท้าย
ขึ้นบนเร็วขึ้นมาขึ้นมาอยู่ขึ้นขึ้นมาอยู่บน
โอ้ย
เราจะไม่มีทางเป็นตัวสุดท้ายมั้ง
เอา
โอ้ย
เอา
เสียใจเสียใจ
พอละ
จะไม่
สุดท้าย
จะไม่มีทางเป็นตัวสุดท้าย
เหนื่อยเลย
เมื่อกี้
เอาไงต่อ
เมื่อกี้ใครโดนคิวไม่ใช่เรานะ
ที่ใคร
พี่นี่แหละ
เย่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายเว้ยไม่ใช่ตัวสุดท้าย
ใครตัว L อ่ะ
ฮ่าฮ่า เอาไงต่อเอาไงต่อ
ไปละ
ฮะ
เล่นแบบบล็อกแล้ว
เอาไงถ่ายต่อไหม
โอเค แต่เรานี้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้าดีๆ